บัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 1.94% ต่อปีไปจนถึงสูงสุดที่ 2.9% ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับแคมเปญแต่ละแคมเปญกัน อันนี้เป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่านะครับ ต้อนรับปี 68 เพราะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลย ธนาคารออมสินนะครับ ออกแคมเปญดอกเบี้ยแรงส่งท้ายปีนะครับ ด้วยแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.94% ต่อปีนะครับ ฝากเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทนะครับ เท่านั้นนะ ก็สามารถที่จะได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ สูงได้เลยนะ รายละเอียดเงื่อนไขนะครับของแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.94% ต่อปี เงื่อนไข 1 นะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทเท่านั้น 2 บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถเปิดบัญชีได้ แล้วก็นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดนั่นเองนะครับ การคิดอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.65 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.94 ต่อปีนะครับ สามารถฝากกันได้เลยนะ เริ่มฝากระยะการฝากนะครับ วันที่ 1 ถึง 30 ธันวาคม 2567 นะครับ ใครสนใจก็สามารถฝากได้เลย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีณที่จ่ายของอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกนะครับ ภาษีหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากก็จะได้รับดอกเบี้ยไปเลย โดยดอกเบี้ยจะโอนดอกเบี้ย และยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งความประสงค์เอาไว้ณวันที่เปิดบัญชีเงินฝากประจำตัวนี้นะครับ เพราะนั้นก็รับไปได้ไม่ต้องอายใครนะครับ ตัวนี้เป็นแคมเปญส่งท้ายปี เพราะฉะนั้นมีเดือนเดียวเท่านั้นคือเดือนธันวาคม 2567 นะครับ ใครสนใจนะครับก็ไปฝากกันได้เลยนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ดอกเบี้ยแรงส่งท้ายปี เงินฝากเพื่อเรียกพิเศษ 5 เดือน ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ส่งท้ายปีด้วยแคมเปญ เงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% นะครับ เป็นแคมเปญที่ต่อเนื่องตั้งแต่เดือนตุลาคมพฤศจิกาแล้วก็มาถึงนะครับสิ้นปีก็คือช่วงธันวาคมนะครับ แคมเปญเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.0% ต่อปีนะครับ 2% เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2567 นี้เลยนะครับ หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือโครงการสิ้นสุดระยะเวลาก่อนนะแต่ตอนนี้โครงการยังไม่สิ้นสุดนะครับสามารถที่จะมาฝากกันได้เลยนะครับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน รายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ 10,000 บาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ได้รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2% หลังจากนั้นใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณขณะนั้นแล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับทั้งเงินต้นหรือดอกเบี้ยนับจากวันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 หรือปีหน้าเนี่ยนะครับให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับโดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบี้ย 0.25% ต่อปีทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับวงเล็บวันที่29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมมากกว่าดอกเบี้ยที่ควรได้รับจริงจากธนาคารจะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเองหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดาคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับสถาบันที่ไม่แสวงหาผลกำไรนิติบุคคลหจก.บจก.บมจ.นะครับและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม 1 2 3 และ 9 นะครับเปิดบัญชี1รายต่อ1บัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับปีละ2ครั้งในวันที่ 29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมโดยคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธนาคารธอส.นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะเพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง 31 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะครับแคมเปญเนี้ย ไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่นะครับเพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอาจจะสวิตช์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับก็จัดสรรเอานะแคมเปญบัญชีเงินฝากส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ยิ่งออมยิ่งดีนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.95% ต่อปีสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินฝากไม่เกิน 200,000 บาทจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอส.นั่นเองนะครับใครสนใจเงินฝากนะครับอันนี้นะเงินฝากนี้นะครับฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงนะครับสิ้นเดือนธันวาคม 2567 เท่านั้นนะบัญชีเงินฝากนะครับดอกเบี้ยสูงนะออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงยิ่งออมยิ่งดีฮะให้อัตราดอกเบี้ย 1.95% นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้วันที่ 7 พฤษภาคมถึง 30 ธันวาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินโครงการก่อนสิ้นสุดระยะเวลาดังกล่าวเปิดบัญชีครั้งแรกนะครับขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปฝากถอนได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งเปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นนะครับสามารถทำรายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้เลยนะครับสามารถสแกนตัวนี้ได้นะข้อมูลตัวนี้นะครับหรือโทรสอบถาม 026459000 นั่นเองนะครับนะข้อมูลเปิดบัญชีขั้นต่ำ500 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับวงเงินคงเหลือไม่เกินนะ 200,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ 1.95% ต่อปีทั้งจำนวนนะครับแล้วก็วงเงินคงเหลือมากกว่า 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารนะครับทั้งจำนวนทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศนะครับและอัตราดอกเบี้ยของธนาคารนั่นเองนะครับเงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญนะครับยกเว้นพนักงานสัญญาจ้างหรือลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้นะครับเปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมนะครับจ่ายดอกเบี้ยตามงวดนะครับวันที่ 29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นนะครับได้รับบัตร ATM ฟรีและได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะปีแรกนั่นเองนะครับเพราะนั้นใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะ ลงชื่อนะครับลงชื่อนะเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับธกส.ดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่นะปุ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยเงินฝากกับทางธอส.นะครับแล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะสำหรับลูกค้าหน่วยงานองค์กรนิติบุคคลสนใจผลิตภัณฑ์เงินฝากธอส.ก็เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีจำกัดนะ คือกรอกชื่อนิติบุคคลเบอร์โทรชื่อนามสกุลอีเมลนะครับเลือกจังหวัดเลือกสาขาเลือกเวลานะครับที่สะดวกให้ติดต่อทางโทรศัพท์สนใจผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านไหนนะครับก็เลือกเลย นะแล้วติ๊กปุ๊บนะครับเขาก็จะโทรมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพื่อให้ข้อมูลนะบางทีเนี่ยถ้าเราโทรไปเนี่ยนะครับทางธนาคารเองก็อาจจะติดสายหรือไม่ว่างนะครับเราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับโทรมาตามกำหนดเวลานะครับที่เราเลือกไว้เขาจะได้เตรียมข้อมูลมานะครับได้อย่างถูกต้องนะนิติบุคคลมันก็จะมีจำกัดอยู่นะครับว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรสนใจแบบไหนอะไรนั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาณที่นี้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ติดต่อ 026459000 นะครับหรือทาง @GH Bank นะครับสามารถดูได้ผ่านหลายช่องทาง LINE Facebook นะครับ ตัว X นะแล้วก็ตัว YouTube ก็สามารถที่เข้าไปได้หรือสแกนข้อมูลนะครับเพื่อเข้าไปรับรายละเอียดข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงตัวนี้นะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมนะธนาคาร Land and House นะครับยังคงออกแคมเปญนะครับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษดอกเบี้ยสูงเลือกได้นะครับ ฝาก 5 เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.15% ต่อปีฝาก 7 เดือนอัตราดอกเบี้ย 2.2% ต่อปีนะครับเลือกได้เลยว่าชอบแบบไหนนะครับแคมเปญนี้มีระยะการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 16 มกราคม 2568 นะครับหรือจนกว่ายอดเงินฝากแคมเปญจะครบ 2,000 ล้านบาทนะครับตอนนี้ยังไม่ครบนะสามารถฝากกันได้นะครับลองไปดูรายละเอียดกันบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ย 2.2% ต่อปีนะครับ 1 สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารนะครับถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป 2 การเปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 7 เดือนฝากเงินครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งต้องไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทขึ้นไปและยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยวและหรือบัญชีร่วมต้องมียอดรวมกันไม่เกิน100 ล้านบาทต่อรายการลูกค้านะครับทุกสาขาทุกช่องทางรวมกัน 3 ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 7 เดือนเท่านั้นพร้อมหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกำหนดเอาไว้ 4 นะครับเงื่อนไขการถอนก่อนครบกำหนดหากฝากไม่ถึง 3 เดือนธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยหากฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 7 เดือนนะครับธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทออมทรัพย์นะครับที่ใช้ประกาศณวันที่ฝากนะครับสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย 5 นะครับกำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทและลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนหรือโอนจนทำให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ำกว่า 100,000 บาทได้ยกเว้นกรณีการทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น 6 เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินแต่ละรายการฝากสำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก ธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะเวลาฝาก 12 เดือนนะครับ ตามประเภทของลูกค้า โดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศในขณะนั้น
แคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ 5 เดือนเรามาดูเงื่อนไขกันนะครับ 1. สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารนะครับมีสัญชาติไทยอายุ 15 ปีขึ้นไป 2. เปิดบัญชีประจำพิเศษนะครับ 5 เดือน ฝากเงินครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งขั้นต่ำ 100,000 บาทขึ้นไป และยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยว และหรือบัญชีร่วม ต้องมียอดเงินรวมกันไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายการลูกค้านะครับ ต้องมียอดเงินรวมกันไม่เกิน 100 ล้านบาทต่อรายการลูกค้าทุกช่องทางนะครับรวมกัน 3. ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับพร้อมหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร 4. เงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับฝากไม่ถึง 3 เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก บัญชีนะครับออมทรัพย์ที่ประกาศณวันที่รับฝากสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย 5. นะครับกำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท และลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนโอนจนทำให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ำกว่า 100,000 บาทได้นะครับยกเว้นกรณีทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น
6. เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินแต่ละรายการฝากสำหรับเงินฝากประจำพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝาก ธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะเวลาฝาก 12 เดือนนะครับ ตามประเภทของลูกค้า โดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศในขณะนั้น
สำหรับช่องทางการเปิดบัญชีนะครับสำหรับลูกค้าใหม่สามารถเปิดได้ที่ LH Bank ทุกสาขานะครับไปเปิดบัญชีได้ที่เคาน์เตอร์ที่ธนาคารได้เลยนะครับหรือเปิดผ่าน Mobile Banking Application LHBU นะครับโดยมีเงื่อนไข 1 ก่อนเปิดบัญชีเงินฝากประจำลูกค้าจะต้องทำการเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์บนแอปพลิเคชัน LHBU โดยสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับที่ท่านในนามบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป 2. การโอนถอนเงินออกจากบัญชีต้องโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่มีอยู่กับธนาคารเท่านั้น 3. กรณีโอนถอนก่อนครบกำหนดฝากผ่านช่องทางนะครับ Mobile Banking Application สามารถโอนถอนบางส่วนได้แต่ไม่สามารถทำรายการถอนจนยอดโอน เงินคงเหลือต่ำกว่า 100,000 บาทนะครับยกเว้นกรณีทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากนะครับโดยรับดอกเบี้ยตามเงื่อนไขกรณีผิดเงื่อนไขนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน LHBU นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันซึ่ง เป็นแอปธนาคารน่ะดูรายละเอียดนะครับการเปิดผลิตภัณฑ์ทางการเงินรายละเอียดต่างๆนะครับฝากถอน ก็อยู่ในแอปนี้แหละนะครับคุณสมบัติผู้ใช้งานของแอปพลิเคชันนะครับบุคคลธรรมดาอายุ 15 ปีขึ้นไปต้องมีข้อมูลนะครับบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์อีเมลนะครับที่ใช้ในการกรอกข้อมูลด้วยนะครับ ธนาคารกรุงศรีนะครับออกแคมเปญเงินฝากแห่งปีนะครับปลอดภาษีฝากประจำดอกเบี้ยสูงรับเต็มไม่หักกับเงินฝาก 24 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.9% ต่อปีนะครับแล้วก็แถมรับฟรีนะครับ Starbucks e คูปองมูลค่า 200 บาทนะครับสามารถที่จะเปิดบัญชีได้ตั้งแต่เดือนเมษาถึง 31 ธันวาคม 257 นะครับฝากเริ่มต้นเพียงเดือนละ 500 บาทเท่านั้นสามารถเปิดได้ที่ธนาคารกรุงศรีทุกสาขานั่นเองนะครับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษดอกเบี้ยสูงนะครับ 24 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.9% ต่อปีเลยทีเดียวแล้วก็ 36 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.8% ต่อปีนะครับได้ดอกเบี้ยเต็มๆแบบไม่เสียภาษีนะครับเลือกเงินฝากแบบปลอดภาษีได้เลยนะครับเริ่มฝากขั้นต้นนะครับเพียงเดือนละ 500 บาทเท่านั้นแต่จะต้องฝากจำนวนเท่าเท่ากันทุกๆเดือนเป็นระยะเวลาที่ลูกคุณเลือกไว้นะครับบางคนบอกงงว่ามันคืออะไรนะครับฝากประจำทุกเดือนคือเอาง่ายๆว่า1เลยถ้าเกิดคุณเริ่มต้นฝากครั้งแรกที่500 บาทเดือนต่อไปคุณก็ต้องฝาก500 บาทไม่สามารถที่จะฝาก 1,000 บาทนะครับ600 บาทอะไรเงี้ยได้นะก็ต้องเริ่มฝากเท่าไหร่ก็ต้องฝากเท่านั้นไปจนครบระยะเวลาที่ฝากที่เราลงไว้อย่างเช่นเราลงแคมเปญ24 เดือน 2 ปีใช่ไหมก็ต้องฝาก 500 500 500 ทุกเดือนไปจนถึง 2 ปีนั่นเองนะครับถึงจะเข้าตามเงื่อนไขนั่นเองนะ24 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.9% ต่อปีนะครับฝากเงินสูงสุดไม่เกิน 25,000 บาท 36 เดือนนะครับฝาก 36 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.8% ต่อปีฝากสูงสุดไม่เกิน 16,000 บาทพิเศษสุดนะครับสามารถสมัครบริการตั้งโอนเงินล่วงหน้าผ่าน KMA กรุงศรีแอปและตัดบัญชีสำเร็จเพื่อฝากเข้าในบัญชีในเดือนเดียวกันนั่นเองก็คือมันง่ายสะดวกและบางทีเราลืมไงฝากทุกเดือนใช่ไหมเราลืมเราก็ตั้งโอนเลยนะหักจากบัญชีออมทรัพย์เราเข้าบัญชีเงินฝากประจำทุกๆเดือนก็จะหมดปัญหาเรื่องการที่จะต้องนั่งจดจำนะครับว่าจะ ฝากหรือยังหรือมีการลืมหรือเปล่าเพราะถ้าผิดเงื่อนไขเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับแล้วก็สำหรับแคมเปญเหล่านี้นะครับถ้าคุณไปสมัครนะครับแล้วก็ เลือกที่จะเปิดบัญชีเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงเนี่ยก็รับไปเลย Starbucks e คูปองมูลค่า 200 บาทนั่นเองนะครับนะก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้นะกรณีรับสถานะเพิ่มกรุงศรี Exclusive เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน 5 ล้านบาท รับสถานะเพิ่มกรุงศรีพรามเปิดบัญชีฝากเงิน 1 ล้านบาทนะครับรายละเอียดนะครับก็ง่ายๆอย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับต้องฝากเงินเท่ากันนะครับประจำทุกๆเดือนเดือนละ 1 ครั้งระยะเวลา 24 เดือนหรือ 36 เดือนตามที่คุณเลือกไว้นะครับเริ่มต้น 500 บาท แต่เรื่องสูงสุดของการฝากเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนนะครับฝากได้สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ฝากประจำ 36 เดือนฝากได้ไม่เกินนะครับ 16,000 บาทต่อเดือนดอกเบี้ยไม่เสียภาษีด้วยนะอันนี้ดีมากนะครับผ่อนผันการขาดฝากได้ไม่เกิน2งวดตลอดระยะการฝากนะอัตราดอกเบี้ยนะครับก็พูดไปแล้วเนาะพูดไปแล้วนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากปลอดภาษี24เดือนนะครับเท่ากับเงินฝากประจำ24เดือนบวกเพิ่ม 0.8 เลยนะ 0.8% อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ36เดือนเท่ากับเงินฝากประจำ36เดือนบวกเพิ่มอีก 0.5% นั่นเองนะครับนะประมาณนี้ข้อมูลประมาณนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับตั้งโอนเงินล่วงหน้าผ่านกรุงศรีโมบายแอปกันนะครับ